หนึ่งในเกมที่ได้รับการ recommend สูงที่สุดใน Steam อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าหมื่น คน มันจะสนุกสมความ hype หรือไม่ ติดตามต่อได้ในรีวิว Factorio ถามผมว่าเกมนี้เนี่ย มีความคาดหวังขนาดไหน บอกเลยว่าความคาดหวังสูงมาก เพราะว่าดูจากหน้าในร้านค้า Steam เนี่ย เกมนี้นั้นมีลักษณะเป็นสร้างและบริหารเมืองซึ่งเป็นสไตล์ผมเลย แถมยังได้เรตติ้งการ recommend ที่สูงสุดๆ แต่ถึงแม้ว่าความคาดหวังในเกมนี้เนี่ย มันจะสูงขนาดไหน ความสนุกเกมนี้ผมการันตีเลยครับว่าสมความ hype แน่นอน แถมดีไม่ดีเนี่ยสนุกกว่าความคาดหวังที่ผมคาดไว้อีก อ่ะ อวยขนาดนี้เดี๋ยวมาฟังผมอธิบายต่อดีกว่าว่าในเกมนี้มันมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ Factorio เนี่ยเป็นเกมยังไงกันดีกว่า Factorio นั้นมีเนื้อเรื่องง่ายๆก็คือ ยานของเรานั้นได้ตกลงบนดาวปริศนา ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการ craft ของจำนวนมาก มากแบบมากๆเลย ในการที่จะสร้างจรวดแล้วก็บินกลับบ้าน โดยการ craft ในเกมนี้เนี่ยก็เหมือนเกมปกติทั่วๆไปก็คือไปเก็บของแล้วก็มากด craft ซึ่งอันเนี้ยก็ถือเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งที่ค่อนข้างพิเศษสำหรับเกมนี้ก็คือ ทุกกระบวนการในเกมนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ craft ของการสร้างป้อมปืน การเติมเชื้อเพลิง หรือการเก็บวัตถุดิบเนี่ยเราสามารถให้เครื่องจักรทำแทนเราได้ทั้งหมด ใช่แล้วครับ ก็คือทุกกระบวนการที่ผมกล่าวมาเนี่ยเราสามารถนั่งกระดิกเท้าอยู่บ้าน แล้วก็ให้มัน craft ของแทนเราก็ได้ เขาเรียกว่าเป็นเกมแนว automation พูดง่ายๆก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสร้างโรงงานยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดอ่ะเพื่อให้เข้าใจระบบเกมมากยิ่งขึ้น ผมจะเล่าย่อๆให้ฟังว่าเวลาเราจะสร้างโรงงานให้มีประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างครับ หนึ่งก็คือ location ของโซนโรงงานว่าเราจะตั้งที่ไหนดี เพราะว่าการผลิตของสิ่งหนึ่งอ่ะเราจะต้องใช้ raw material ที่มาจากหลายๆที่ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องคิดว่า เอ๊ะ บริเวณไหนที่เหมาะสมที่สุดที่จะตั้งโรงงานผลิตโดยที่ไม่ไปเกะกะส่วนของโรงงานอื่นๆ หรือว่าเราสามารถขยายการผลิตได้ในอนาคต ข้อสองครับก็คือการเลือก layout ของโรงงาน โดยเกมนี้เนี่ยเกมให้อิสระผู้เล่นในการออกแบบระบบโลจิสติก เช่นในการสร้างระบบ research เนี่ยผมเขาเรียกว่าน้ำแดงแล้วกัน ซึ่งการสร้างน้ำแดงเนี่ยมันจะต้องใช้บอร์ดเขียว แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยการสร้างน้ำ research ขั้นอื่นๆน่ะมันยังจะต้องใช้บอร์ดเขียวด้วย ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคิดว่าเราจะทำการสร้างระบบบอร์ดเขียวยังไงดี จะสร้างบอร์ดเขียวแบบจุดจุดเดียวแบบจำนวนมหาศาล แล้วก็แจกไปยังระบบการสร้างน้ำ research อื่นๆ หรือว่าเราจะสร้างบอร์ดเขียวอยู่ในระบบปิด ในกระบวนการสร้างน้ำ research ของสีนั้นๆไปเลย เป็นต้น ข้อสามครับ ก็คือการลากสายพาน เนื่องจากเกมนี้เนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องใช้สายพานส่งของไปยังที่ต่างๆทั่วโรงงาน ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีวิธีการออกแบบสายพานเป็นรูปแบบต่างๆ เช่น การลากสายตรงเพื่อให้เกิดการกระจัดเร็วที่สุด หรือลากสายพานวนเพื่อให้วัตถุดิบนั้นไม่ไปกองที่ก้นสายพาน จะทำให้โรงงานได้รับวัตถุดิบพร้อมๆกันตลอดเวลา โดยส่วนตัวผมคิดว่าการออกแบบการลากสายพานเนี่ยเป็นอันที่ง่ายที่สุดครับ ก็แค่ลากสายตามที่เราเห็นพอเหมาะ ไม่ต้องใช้ logic มากในการคิด ต่อมาอันที่สี่ครับ อันนี้หนักสุด ก็คือการบริหาร supply ของวัตถุดิบ แล้วก็ demand ของโรงงานผลิตครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยการผลิตของแต่ละชิ้นน่ะ มันจะมีของบางชิ้นเนี่ยที่ใช้วัตถุดิบเดียวกัน ทีนี้เนี่ยคุณจะจ่ายวัตถุดิบยังไงให้เพียงพอ โดยที่ไม่กระทบกับการผลิตของอีกฝั่ง ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับ เช่น สมมุติว่าเราต้องใช้แผ่นเหล็กเนี่ยในการผลิตของสิ่งหนึ่ง แต่ว่าโรงงานที่ผลิตอยู่ขั้นก่อนหน้าคุณน่ะก็มีแผ่นเหล็กอยู่ในสายวัตถุดิบพอดี ทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดทางเลือกให้คุณแล้ว ว่าคุณจะต่อสายเอาเหล็กจากเขาอ่ะมาใช้เลยไหม หรือว่าคุณจะไปขอแบ่งแหล่งจ่ายเหล็กจากต้นของโรงงานก่อนหน้านี้มาให้คุณเลย แล้วคุณจะแบ่งยังไงไม่ให้มันไปกระทบการผลิตของโรงงานก่อนหน้านี้ ซึ่งการบริหาร Demand Supply เนี่ยคุณจะต้องใช้การคาดคะเน แล้วมันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ความคิดมากที่สุดในเกมนี้ แล้วก็เป็นส่วนที่สนุกที่สุดด้วยสำหรับผมนะ เพราะว่ามันมีวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างสร้างสรรค์ แต่ว่าอันไหนที่จะเหมาะแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเนี่ย อันเนี้ยคุณเป็นคนเลือกเอง นอกจากส่วนของโลจิสติกและ automation แล้ว ยังมีมิติของ Survival และการสำรวจด้วย โดยเราจะต้องทำการสร้างโรงงานพร้อมกับสร้างระบบป้องกันฐานของเราจาก wave monster ด้วย ซึ่ง monster นั้นมันจะเก่งขึ้นตามกาลเวลา แล้วก็ตามความเจริญของฐานเรา โดยที่เรานั้นสามารถออกไปตามล่าและฆ่า monster ถึงรังมันเลยก็ได้ แถมยังเป็นเกมแอคชั่นที่ค่อนข้างมันซะด้วย อีกเหตุผลที่เราควรออกไปสำรวจก็คือ ทรัพยากรบางอย่างเนี่ยบางทีมันไม่พอ และมักจะพบได้บริเวณที่ไกลจากฐาน ดังนั้นเนี่ยเกมยังมีส่วนของการสร้างระบบขนส่ง เพื่อขนส่งของ Material กลับมาในฐานเราอีกด้วย อ่ะ พูดมาเยอะ ถามว่าในมิติของเกมที่กล่าวมาเนี่ย เกมเน้นอะไรที่สุด ตอบได้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะนั่ง craft แล้วก็บริหารสายพานอยู่ในโรงงาน โดยที่ออกไปสู้หรือสร้างระบบป้องกันบ้างเป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าแค่แก้ไขระบบสายพานที่บ้านเนี่ย ก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ซึ่งเป็นการปวดหัวในเชิงที่ดีนะ หัวข้อถัดมาก็คือ ถามว่าเกมนี้เนี่ยมันสนุกยังไง คำตอบก็คือ เกมนี้นั้นมันจะมีให้คุณคิดแก้ปัญหาตลอดเวลา ขอย้ำว่าตลอดเวลา เพราะว่าอย่างใน Crusader King เนี่ย มันจะมีช่วงเวลาที่ชิลบ้าง ช่วงเวลารอพักบ้าง แต่อันนี้เนี่ย ถ้าว่างนี่คือแปลกแล้วอะเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำตัวเราให้เกิด efficient สูงที่สุด โดยในเกมนั้นเราจะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญอยู่ตลอดเวลา เช่นเวลาของทรัพยากรไม่เพียงพอเนี่ย เราจะไปอัปเกรดสายพานก่อนดีไหม เพื่อให้ส่งวัตถุดิบมายังโรงงานได้ไวขึ้น หรือว่าเราจะไปสร้างระบบขุดมากยิ่งขึ้น จะทำให้ของอ่ะถึงแม้จะมาช้าแต่มีของอยู่ตลอดอยู่บนสายพาน โดยในเกมนี้เนี่ยนอกจากการบริหารโลจิสติกแล้ว เรายังต้องบริหารระบบป้องกันฐาน แล้วก็ระบบไฟฟ้าด้วย นี่แหละครับทำไมผมถึงบอกว่าคุณอ่ะแทบไม่มีเวลาว่างที่จะยืนเฉยๆเลย เพราะว่างานของคุณนั้นอ่ะมันเข้าตลอดเวลาจริงๆ ถามว่าเยอะขนาดนี้เนี่ยเหนื่อยหรือเครียดไหมเวลาเล่น บอกได้เลยครับว่าไม่เครียด แถมเล่นแล้วติดด้วยนะ เวลาเล่นเนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบเวลาเห็น requirement ของของที่ต้อง craft เนี่ย โอ้โห ลมแทบจับ เพราะว่ายิ่งเล่นไปเล่นมา requirement เนี่ยมันจะยิ่งสูงแล้วมันจะยิ่งแปลกยิ่งขึ้น คือมันเหมือนมันแกล้งเราอะมันต้องการของที่อยู่กันคนละมุมของโรงงาน ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องโยงสายพานที่ระโยงระยางมาก หรือว่าบางทีเนี่ยเราต้องรื้อสายพานเดิมแล้วเพื่อมาสร้างสายพานใหม่ ซึ่งฟังดูมันอาจจะดูเครียดนะ แต่ว่าถ้าเราตั้งสติสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เรามานั่งคิดดีไซน์ดีๆอ่ะ ผมคิดว่าทุกคนทำได้ แต่อาจจะใช้เวลาหน่อยในช่วงแรกๆ ชั่วโมงบินยังไม่สูง แต่ว่าถ้าเราสามารถทำระบบโรงงานเสร็จนะ บอกได้เลยว่าฟินมากๆ แล้วก็ภูมิใจสุดๆ เพราะว่าถึงแม้มันจะมี wave monster มาโจมตีก็จริง แต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น เรายังยืนเฉยๆ ดีไซน์บ้าน ดีไซน์ระบบได้ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่าความสนุกของเกมนี้ค่อนข้างโดดเด่นและแตกต่างจากเกมที่ผมเคยเล่นมา เมื่อเทียบกับบรรดา Survival ทั่วๆไป พูดง่ายๆก็คือเกมนี้เป็นเกมสายใช้ความคิด โดยผมสามารถเล่นยันตีสี่ได้เลย มันจะให้อารมณ์ประมาณว่าขอแก้ปัญหาอันถัดไปก่อนเดี๋ยวนอนแล้ว ปรากฏอ่ะรู้ครับยาว ต่อมาก็คือส่วนไหนที่ผมไม่ชอบ ในช่วงแรกที่ผมเล่นน่ะ เกมอ่ะมีระบบการสอนที่ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันสอนทุกอย่างลงใน เอ สี่ หน้าเดียว ให้มาสักประมาณ สิบ หน้า ให้เราไปอ่านเอง ซึ่งในตอนนั้นน่ะไม่มีใครอ่านหรอก เพราะว่าเรายังเล่นไม่เป็น อ่านไปก็ไม่รู้เรื่อง ดังนั้นเนี่ยในตอนเล่นรอบแรกอ่ะ โอ้โห ลองผิดลองถูกกันยับ ต้องรีใหม่หลายรอบเลยทีเดียว เพราะว่าไม่เข้าใจว่ามันเล่นยังไง แต่ปรากฏว่าในตอนนี้เนี่ยเกมมีระบบ tutorial แล้วก็ระบบการสอนแบ่งเป็นหมวดต่างๆอย่างชัดเจน แล้วก็ละเอียดด้วย ดังนั้นเนี่ยจุดอ่อนอันนี้ตกไปแล้ว ข้อเสียจริงๆที่ผมพอจะนึกได้ เพราะว่ามันมีค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับเกมที่ผมชอบอันนี้ ก็คือการ research ของบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้บอกว่า requirement ของของที่เรากำลัง research เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยตอนที่เรา research เสร็จปุ๊บ เรามาเจอ requirement ทีโอ้โห เราต้องรื้อแผงโรงงานใหม่หมดเลย ซึ่งมันก็ปกติแหละครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้เทคโนโลยีนั้น เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะสร้างยังไง แต่ว่าถ้ามันบอกสักเล็กน้อยเนี่ย สมมติ research ไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราก็ยังเตรียมแผนเตรียมการสร้างโรงงานรอไว้ได้ ไม่ใช่ว่าแบบ research มาปุ๊บ โอ้โห ใช้ไม่ได้ เหมือน research มาทิ้งฟรีๆ อะไรทำนองนี้เป็นต้น แต่ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากครับ แทบไม่ส่งผลกระทบต่อความสนุกของเกมเลย มาทางด้าน replayability ของเกมนี้ เกมนี้เนี่ย save แรกที่ผมเล่นจบอะผมใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า ชั่วโมง แต่ว่ามันเป็น save ที่ผมผ่านประสบการณ์การเล่น save อื่นมาค่อนข้างเยอะ ถ้าจะบอกว่าเล่น save เดียวยิงยาวเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง ผมคิดว่าน่าจะราวๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชั่วโมงเห็นจะได้ โดย replayability ของเกมนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูง เพราะว่าถึงแม้ใน map โซนเริ่มต้นเนี่ยจะมีทรัพยากรเริ่มต้นมาวางคล้ายๆกันทุกเกม แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นการ random ใหม่หมด ทำให้ช่วงกลางเกมที่เราจะต้องออกไปสำรวจเนี่ย จะทำให้เกมแต่ละเกมนั้นแตกต่างกัน นอกจากนี้เกมยังเปิดให้เรา customize เกือบทุกอย่างในเกม เช่น ความหายากของแร่ ความเก่งของศัตรู หรือว่าเอาศัตรูออกไปจากเกมเลยก็ยังได้ นอกจากนี้เกมยังมี scenario อื่นๆสำหรับคนที่เล่น Factorio จนเก่งแล้ว ให้มาเล่นกันอีกหลาย scenario ด้วยกัน เช่น Scenario Wave Defense ซึ่งเป็น scenario ที่เราไม่ต้องทำการ research แล้ว แต่ว่ามันจะมี monster มาบุกฐานเราทุกคืน แถมโหดมาก ดังนั้นเนี่ยเกมจะไปออกแนวเน้น combat มากยิ่งขึ้น มากกว่าการสร้างของเพื่อกลับบ้าน มาใน part ที่หลายๆ คนน่าจะสนใจก็คือ Multiplayer เกมนี้เนี่ยเป็นยังไง Multiplayer เกมนี้เนี่ยเล่นได้สูงสุดถึง สิบ คน โดยในโหมดธรรมดาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเล่น Multiplayer มันจะทำให้เกมผ่อนคลายขึ้น เพราะว่าเราจะต้องรับผิดชอบน้อยลง แล้วก็มีเวลาว่างมากยิ่งขึ้น แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าอย่าเล่นเกิน สี่ คนเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราว่างเกินไป ทำให้ความสนุกของเกมหายไปเยอะ แล้วก็คิดว่า interaction ระหว่างผู้เล่นน่ะอาจจะน้อยไปหน่อย เพราะว่าส่วนมากอ่ะเราจะเป็นการมอบหน้าที่ให้ผู้เล่นแต่ละคนน่ะไปดูแลกันคนละระบบ แล้วส่วนมากเวลาจะคุยกันน่ะจะเป็นถามว่าทรัพยากรอันเนี้ยอยู่ที่ไหนที่ไหนซะมากกว่า มีอีกอย่างก็คือนานๆทีจะออกไปยิง monster บ้าง ก็สามารถออกไปลุยคนเดียวได้ไม่ได้ยากเย็นอะไร โดยส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยสนุกสุดน่าจะอยู่ที่ สองถึงสาม คน หรือว่าถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยก็ไปเล่นโหมด scenario ที่ยากๆเลย น่าจะตอบโจทย์ สรุปนะครับ เกม Factorio เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้สเปคต่ำ แต่ว่ามีความลึกของเกมค่อนข้างสูงมาก และด้วยราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เทียบกับคอนเทนต์ที่อยู่ข้างในที่คุณภาพคับแก้วมากๆ ผมจะคิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มีความคุ้มค่าสูงมาก เล่นแล้วก็เลิกยาก เพราะว่ามันค่อนข้างเพลินในการแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ ให้อารมณ์ grinding พัฒนาโรงงานของเราไปเรื่อยๆ เกมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมแนวบริหาร หรือแก้ puzzle แนว logic โดยส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้เหมาะสมแล้วที่จะได้ User Review สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยคะแนนที่ผมจะให้เกมนี้ที่อวยซะขนาดนี้เนี่ยจะรออะไรล่ะครับให้สิบเต็มสิครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรืออยากคอมเมนต์คุยอะไรกับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ